สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Jeep นะครับซึ่งลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับหูฟังตัวนี้นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับหูฟังนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือ ครั้งนี้จะมารีวิวตัวลำโพงตัวนี้กันนะครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับหูฟังตัวนี้นะครับในราคาแค่ ทั้ง 2 อันเนี่ยในราคาแค่ 300 กว่าบาทนะครับก็คือ 400 มีทอนนั่นเอง จากในแอป Shopee นะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งตัวลำโพงบลูทูธอันนี้นะครับผมยังไม่เคยได้ลองเปิดดูนะว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะลองไปรีวิวแล้วก็ไปลองชมพร้อมๆกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัว ลำโพงของ Jeep เนี่ยมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยนะครับไม่ได้เบาๆนะผมคิดว่านะครับงานประกอบอะไรก็น่าจะดีอยู่จากครั้งที่แล้วที่ลองรีวิวหูฟังนะครับที่เป็น True Wireless อันนั้นก็งานประกอบใช้ได้เลยนะครับสำหรับราคาไม่กี่ร้อยแต่ว่างานเนียบใช้ได้นะครับวัสดุก็เป็นพลาสติกปกติทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็คือจะมีพวก รายละเอียดต่างๆนะครับที่จะบอกเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 Frequency Response Signal to Noise อะไรเงี้ย Charging Input กี่วัตต์อะไรเงี้ยครับ Interface เป็นแบบ Type C ตัวลำโพงเนี่ย Rate Power นะครับคือแรงขับเนี่ยอยู่ที่ 5 วัตต์แต่เราจะมาลองดูกันนะครับว่ามันจะมีเสียงเบสเสียงใสแล้วดีขนาดไหนพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกอธิบายต่างๆว่ามาจากที่ไหนนะครับผลิตอะไรนะครับเป็นพวก Copyright อะไรต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูเลยนะ เดี๋ยวผมกรีดพลาสติกไว้แล้วนะครับเพื่อจะได้แกะได้ง่ายๆ โอเคครับพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็น ที่ชาร์จมาให้นะครับที่ชาร์จนี่ก็คือเป็นแบบ Type C นะครับที่ชาร์จเป็น Type C นะครับเป็นสายสั้นนะ ประมาณสัก 20 เซนได้ประมาณนี้เป็นสายสั้นๆ เดี๋ยวผมวางไว้ข้างๆกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือครับมีคู่มือมาด้วย เป็นบอกรุ่นก็คือ JPSC 008 True Wireless Speaker Manual นี่ ตัว นี้นะครับ Manual อ่ะคู่มือในการใช้งานก็เป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกวิธีใช้ ว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็เหมือนลำโพงทั่วๆไปแหละเนาะการใช้งานมันก็ไม่ยากอยู่แล้วเพียงแต่ว่า Connect ติดได้ก็เปิดใช้งานได้นะครับ ก็บอกฟังก์ชันต่างๆในการใช้งาน นี่ตัวลำโพง ห่อมาในถุงพลาสติกนะครับเป็นถุงพลาสติก ผมขยับตรงนี้เอาไปก่อนนะ นี่นะครับ แกะออกมามีลายสกรีนสวยดีนะครับ ก็มี Copy เขียนไว้ด้วย is a Jeep thing you would not นะครับ understand อันนี้ก็จะมีเป็นแบบลายสกรีนนะครับ มีการจัด typo ที่สวยงาม ลายสกรีนก็พิมพ์พอใช้ได้นะครับ ก็มีความคมชัดดี นี่ก็จะบอกว่า since 1941 นะ The only one Jeep Freedom and Adventure Discover and Explore Trail Raid โอเค อันนี้คือด้านบนของลำโพงครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นลายแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้กลับมาด้านนี้ เดี๋ยวผมเอาพวกนี้หลบนิดนึงโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องต่างๆเนาะ ช่องเสียบ micro SD card นะครับ ช่องชาร์จ Type C แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเปิด volume อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือลดเสียงนะครับ ด้านซ้ายลดเสียงนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือลดเสียง อันนี้เพิ่มเสียงนี่ปุ่มเปิดปิดนะครับ on off แล้วก็เป็นปุ่ม pause ระหว่างที่เล่นเพลงด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะลองเปิดดูเนาะ คิดว่าน่าจะมีไฟอยู่ มีไฟนะครับ ไฟสีฟ้าติดแล้ว
Power on. Bluetooth mode.
โอ้
Connected.
เสียงดังใช้ได้นะครับ มีความทุ้มๆของเบสด้วยนะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับ มีความทุ้มๆของเบสด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับ แต่เพลงที่ผมใช้นั่นก็คือเป็นเพลงที่ผมปกติผมใช้ในคลิปวิดีโอแหละ มันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ของ YouTube นะ เรามาลองฟังคุณภาพเสียงกันครับ มาลองฟังคุณภาพเสียงจากเพลงช้าๆกันดูบ้างครับว่าจะเป็นยังไง คุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลำโพง Jeep ผมคิดว่าเป็นลำโพงที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ตอนนี้ซื้อได้ในราคาแค่ไม่ถึง 200 นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจลองคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับ